สวัสดีค่ะ คุณแคปโครเชต์ค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอการถักเสื้อลายสับปะรดค่ะสำหรับสาวอวบค่ะตอนที่ 2 นะคะ เป็นตอนที่คุณแคปจะแก้ไขจากตอนที่ 2 ที่คุณแคปได้ลงวิดีโอไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเราจะถึงตอนที่ 11 แล้วค่ะ แต่ว่าคุณแคปก็จะขอย้อนกลับมาถักในตอนที่ 2 ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ถักตามก็จะถามว่าอ้าวแล้วอันอื่นๆน่ะก็ต้องรื้อตามหรือเปล่า เพราะว่าถักตามมาแล้วไม่จำเป็นนะคะ ไม่ต้องรื้อตามก็ได้ ถ้าสำหรับใครที่ อยากจะถักไซส์ใหญ่ที่คุณแคปพาแนะนำไปนะคะในตอนแรกก็ถักต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรื้อแล้วก็ถักตามคุณแคปนะคะ แต่อันนี้คุณแคปก็จะขอถักใหม่นะคะ อธิบายใหม่เพื่ออะไรเพื่อว่า ในตอนแรกที่เราอธิบายไป การคำนวณดอกมันเพิ่มดอกเยอะมากเลยนะคะ เพิ่มดอกเยอะมากเลย ตอนแรกเราคุยกันว่าเราต้องการแค่ 26 ดอกที่เราวัดรอบอกนะคะ เรากลับทำได้ทั้งหมด 45 ดอกในเสื้อ 1 ตัว เพราะว่าคุณแค่ไปคำนวณรวมเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็เลยทำให้จำนวนดอกเยอะ ซึ่งคุณแคปก็ไม่อยากจะปล่อยทิ้งไป เพราะว่าพอแฟนๆไปถักตามบางคนอาจจะได้ไม่ตรงตามที่ต้องการก็จะเป็นผลว่าแฟนๆไม่ได้เสื้อในแบบที่ต้องการนะคะ คุณแคปก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าในตอนอื่นๆ พอเราถักตอนที่ 2 จบนะคะ ตอนอื่นๆเนี่ยหลักการถักเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ หลักการถักเหมือนกันทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าถ้าใครถักตามในตอนที่ 2ฉบับพิเศษเนี่ย ขอตั้งชื่อว่าเป็นฉบับพิเศษนะคะ จำนวนดอกเขาจะลดลง ได้ไซส์ 44 สาวอก 44 ถึง 48 ได้เหมือนเดิม ถามว่าตัวแรกได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันอ่ะงั้นเรามาเดี๋ยวจะเสียเวลานะคะ การคำนวณดอกนะคะ เริ่มแรกเลยเราวัดตามช่วงอกของเรานะคะ เราต้องการดอก สับปะรดที่เราจะถักเริ่มจากช่วงคอก็คือตรงนี้ค่ะ อันนี้คุณแคปถักเป็นวงกลมแล้ว คือเริ่มจากช่วงคอแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ต่อไปเราจะถักออกมา เราจะถักวนออกมานะคะ เริ่มจากช่วงคอ ตรงนี้นะคะที่เราถักอยู่ ต่อไปเราจะถักลายสับปะรดออกมาเพื่อที่จะแยกออกเป็นช่วงแขนและช่วงตัว เราวัดแล้วนะคะ เราต้องการดอกสับปะรดทั้งหมด 26 ดอก 26 ดอกประกอบไปด้วยแขนทั้งสองข้าง 4 ดอก ฝั่งละ 4 ดอก 4 ดอกคูณ 2 ก็จะเป็น 8 เนาะ แล้วก็ตรงช่วงอกของเราจากใต้รักแร้มาเราจะใช้ทั้งหมด 18 ดอกนะคะ ก็คือฝั่งละ 6 นะคะ 18 ดอกค่ะ ก็รวมกันก็จะได้เป็นทั้งหมด 9 ดอกนะคะ ตรงนี้ รวมกันก็จะเป็นทั้งหมด 26 ดอกค่ะคุณแคปจะไม่อธิบายเยอะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสับสน ค่ะ พอเราได้ตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มาคุยว่า1ดอกสับปะรดเนี่ยมันต้องใช้ช่องโซ่เท่าไหร่ ตรงนี้แหละค่ะสำคัญที่คุณแคปอยากจะมาแก้ไข เพราะตอนนั้นคุณแคปแจ้งเพื่อนๆว่า ช่องโซ่หนึ่งอ่ะมันทั้งหมด7ช่องโซ่ที่เราจะใช้ที่เวลาเราถักให้เป็นช่องโซ่แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะนี่คุณแคปถักเป็นตัวอย่างไว้ให้อยู่ แบบนี้ค่ะที่ถักแบบสร้างช่องโซ่ไว้ แบบนี้นะคะอันนี้คือแถวที่6ที่เรากำลังจะถักต่อนะคะเขาจะใช้ทั้งหมด7ช่องโซ่ตอนแรกนะคะข้ามช่องโซ่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้ เราเปลี่ยนค่ะ1ดอกสับปะรดเราจะใช้3ช่องนะคะใช้3ช่องโซ่แบบนี้นะคะ จุดเริ่มเลยค่ะตอนเริ่มเลยค่ะแล้วก็ เราก็เอาจำนวนดอกนะคะ26ดอกที่เราต้องการคูณ3นะคะเราก็จะได้78ช่องโซ่เพราะนั้นเราต้องการช่องโซ่ที่เราจะถัก78ช่องโดยประมาณนะคะมันก็อาจจะไม่เป๊ะเพราะว่า มันอาจจะมีเหลื่อมบ้างแต่ว่าเราก็จะขยับขยักขยอกให้มันไม่ได้เกินนี้ไปนะคะ อันนี้คุณแคปก็มาลองคำนวณว่าเรามีช่องโซ่ทั้งหมด500ช่องอันนี้มาจากไหนมาจากคลิปวิดีโอที่1นะคะ เราก็จะเอามาหารนะคะจะได้ทั้งหมด7ช่องโซ่แต่คุณแคปดูแล้วว่า7ช่องโซ่มันก็ จะต้องถักโซ่อ้วนไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถัก78ช่องโซ่เนี่ยโดยใช้หลักการถักโซ่5นะคะแล้วก็ลง5ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเกลี่ยหรือว่ามาขยับเอาอีกทีหนึ่งนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการถักกันเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการถักช่องโซ่พอเราจบแถวที่5แล้วนะคะตัวนี้เพื่อนๆไปดูได้ในวิดีโอที่1นะคะ พอจบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะขึ้นโซ่ใหม่ค่ะ เราจะขึ้นโซ่1 2 3 4 5แล้วเราก็จะมาลงในช่องโซ่ช่องที่5ค่ะ1 2 3 4 5ตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ถักโซ่5นะคะ อันนี้คือเราจะสร้างช่องโซ่เริ่มลายดอกนะคะ1 2 3 4 5ตรงนี้ค่ะ นี่แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะถักโซ่5เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นับ1 2 3 4 5ลง5ค่ะ อันนี้เราจะได้คำนวณดอกโดยคร่าวๆนะคะเพื่อนๆเราอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะในหน้าที่คุณแคปคำนวณนะคะ อ่ะต่อเลยค่ะ ถักโซ่5ค่ะ แล้วก็ ลง5ค่ะ เดี๋ยวเราถักแบบนี้จนจบนะคะถักแบบนี้จนมาถึงจุดเริ่มต้นของเราค่ะ ค่ะพอเราถักจบแล้วนะคะเราก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นช่องโซ่นะคะ ช่องโซ่ที่เราถักได้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะการคำนวณของเรานะคะเราอาจจะได้เกินมาหลายดอกเหมือนกันนะเพราะว่า เราจะได้เกินมาประมาณ20 กว่าช่องก็จะได้เกินประมาณ7ดอกนะคะเดี๋ยวคุณแคปก็จะพยายามเกลี่ยๆนะคะเกลี่ยๆให้มันได้26ดอกก็คือเราจะลดประมาณ21 ช่องนะคะเราก็จะข้าม ฝึกข้ามเอาแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันก็ได้ประมาณ30ดอกก็ได้อยู่ก็ไม่ถือว่าตัวใหญ่มากนะคะก็ถือว่าพอดีพอดีค่ะเพื่อนๆก็ถักตามคุณแคปไปได้เลยนะคะ อ่ะต่อเลยนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วหรือถ้าใครที่ จะสับสนนะคะให้เพื่อนๆถักยังไงก็ได้อันนี้สำหรับสาวไซส์44นะคะ ตอนที่เพื่อนๆถักช่องโซ่เนี่ยเพื่อนๆเกลี่ยยังไงก็ได้ค่ะให้ช่องโซ่มันได้ทั้งหมด78ช่องพอดีนะคะก็คือจะเพิ่มจะลดนะคะก็ทำได้นะคะก็คือถักโซ่เพิ่มแล้วก็ ถักข้ามมายาวๆหน่อยนะคะอาจจะไม่ใส่5ช่องอาจจะเป็น6ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะให้มันลดได้เนาะ อันนี้เราก็จะถัก ต่อในแถวที่7นะคะถักต่อในแถวที่7ค่ะ ต่อไปแถวที่7นะคะแถวที่7เราจะเริ่มช่องโซ่ก็คือถักโซ่3ค่ะแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วพอ1คอลงในช่องนี้นะคะ2หลักก่อนค่ะ พอ1คออันนี้นับหลักช่องโซ่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะให้ถักโซ่ขั้น1ค่ะพอ1คอลงในช่องเดิม2ครั้งนะคะ1 2จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราถักโซ่1ค่ะ ถักโซ่1พอ1คอนะคะลงในช่องนี้ค่ะ พอ1คอ1แบบนี้แล้วนะคะขั้นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็พอ1คอลงในช่องเดิมนะคะ1ครั้งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่1ค่ะ แล้วก็พอ1คอมาที่ช่องนี้นะคะ2ครั้งก่อนค่ะ อันนี้แถวที่7แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปขั้นด้วยโซ่1ค่ะพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดิมนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ ต่อไปเราถักโซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอลงในช่องนี้ทั้งหมด9หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้แถวที่7ค่ะ พอตรงนี้เสร็จก็เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่2 ต่อไปกลับมาใช้หลักการตัวนี้ค่ะ ก็คือพอ1คอลงในช่องโซ่ช่องถัดไปนะคะ พอ1คอ2ค่ะ ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็พอ1คอ2ลงในช่องนี้ค่ะ ลงในช่องเดิมนะคะ ต่อไปขั้นด้วยโซ่1ค่ะ พอ1คอ1ครั้งก่อนลงในโซ่ช่องถัดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอลงในช่องเดิม1ครั้งก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอมาช่องถัดไปเลยค่ะ2ครั้งนะคะ2ครั้งลงในหลักเดิมค่ะ ต่อไปขั้นด้วยโซ่1ค่ะ เดี๋ยวเริ่มใหม่เนาะถึงตรงนี้ใหม่ละกัน พอ1คอ2ครั้ง ลงในหลักเดิมนะคะ ขั้นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็พอ1คอ2ครั้งลงในช่องเดิม เราก็จะได้แบบนี้แล้วเห็นไหมคะ เราจะถักแบบนี้ไปจนจบค่ะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บหลักการก็จะมาเป็นตรงนี้ค่ะ ถักโซ่2พอ1คอในช่องถัดไป9ครั้งนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะ นี่ได้แล้ว ก็หลักการเราก็จะถักแบบเดียวกันมาจนจบแถวนะคะ เราก็จะถักแบบเดียวกันไปจนจบแถว ก็เหมือนที่คุณแคปอธิบายค่ะจำนวนดอกมันก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ว่าคุณแคปก็พาเพื่อนๆถักแบบนี้เพื่อให้ลดจำนวนดอกลงให้มากที่สุดให้ได้ใกล้เคียงกับ26ดอกให้มากที่สุดนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป๊ะ76ดอก76ช่อง78ช่องโซ่หรือว่า26ดอกนะคะเพื่อนๆก็เกลี่ย ในแถวที่6เนี่ยค่ะที่ถักช่องโซ่นี้นะคะให้ได้78ช่องก็แล้วกันเนาะอันนี้คุณแคปอาจจะเกินมาหน่อยนึงนะคะค่ะ หลักการถักก็จะประมาณนี้ค่ะที่คุณแคปจะมาแก้ไขในตอนที่2นะคะพอเพื่อนๆถักตามคุณแคปตรงนี้ในตอนที่2ก็สามารถไปถักในแถวที่ ในตอนที่3ได้เลยนะคะก็คือแถวที่8แถวที่9นะคะอันนี้คุณแคปก็จะจบที่คลิปนี้ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วงงนะคะให้เพื่อนๆดูตอนต้นของคลิปแล้วก็ไปดูในตอนที่2ที่คุณแคปได้ลงไว้อีกอันนึงก็คือเป็นฉบับเต็มนะคะตัวนี้จะตั้งชื่อว่าเป็นฉบับพิเศษค่ะ วิดีโอนี้คุณแคปต้องขออภัยแฟนๆนะคะที่เข้ามาถักตามคุณแคปแล้วพาคำนวณใช้จำนวนดอกเยอะเกินไปเพื่อนๆก็ปรับเอานะคะคุณแคปก็จะไม่ลบออกนะใช้ได้ทั้ง2วิดีโอเลยทั้ง2คลิปเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ